สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการปักหมุดร้านค้าใหม่ค่ะทุกคนในกรณีนะคะที่เพื่อนๆเนี่ยเกิดปักผิดค่ะ สมมติว่าร้านเราตั้งอยู่ตรงเนี้ยแต่เพื่อนๆไปปักไว้ไกลมากเลยแบบฉันปักผิดอะค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะมาบอกวิธีการแก้ไขหมุดกันค่ะทุกคนแล้วก็เลื่อนนะคะมาในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ตรงกับร้านค้าของเราหรือว่าบริษัทของเรานั่นเองค่ะทุกคน โดยวันนี้นะคะจะต้องแก้ยังไงกันนะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยไปบอกกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะคะทุกคนเราไปดูวิธีกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยพอเราเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่เคยเปิดแล้วนะคะหรือว่ายังไม่รู้ว่าวิธีการเปิดร้านค้าแบบปักหมุดร้านค้าใน Google Maps ทำยังไงนะคะพลอยมีการทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะทุกคนนะเดี๋ยวพลอยทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างค่ะทุกคนแต่สำหรับใครนะคะที่เคยปักหมุดไปแล้วพอเราเข้ามาที่หน้า Google Maps นะคะทุกคนด้านล่างเลยนะคะทุกคนจะมีคำว่าธุรกิจกับเพื่อนๆกดไปที่คำว่าธุรกิจได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆกดได้เลยนะคะที่คำว่าแก้ไขโปรไฟล์ค่ะพอกดเข้ามาแล้วนะคะก็กดไปที่คำว่าข้อมูลทางธุรกิจได้เลยค่ะเพื่อนๆพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะก็จะมีข้อมูลทางธุรกิจของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อธุรกิจนะคะหมวดหมู่รายละเอียดอะไรพวกนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยเนาะแต่วันนี้ค่ะทุกคนเราจะเลื่อนลงมาที่ด้านล่างกันค่ะ เพราะว่าเราต้องการแก้ไขหมุดนะคะทุกคนมาตรงนี้เลยค่ะทุกคนคำว่าสถานที่ตั้งและพื้นที่ค่ะทุกคนอ่ะอย่างอันนี้นะคะเขาก็จะมีตัวหมุดอยู่เนาะที่เราปักไว้อันเก่า สมมติว่าถ้าคนไหนปักผิดค่ะเพื่อนๆเรากดที่คำว่าแก้ไขที่เป็นรูปดินสอตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆกดไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลที่อยู่ค่ะทุกคนในกรณีที่เพื่อนๆใส่ผิดก็ใส่กันได้เลยนะ แล้วก็วิธีการแก้ไขค่ะทุกคนอย่างอันนี้นะคะ ทุกคนนะเนี่ยสมมติว่าตอนนี้พลอยกำลังปักหมุดผิดที่อยู่นะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ทำการปรับได้นะคะทุกคนกดคำว่าปรับด้านบนเนาะแล้วทีนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ สมมติว่าอ่ะหมุดมันไปอยู่อย่างนี้เลยทุกคนมันไปอยู่ไกลแบบอยู่ผิดที่นะคะทุกคนนะพลอยแนะนำนะคะ เครื่องมือตัวนี้จะช่วยได้มากเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยมายืนอยู่ตรงร้านค้าของเราเลยค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ กดไอ้ตัวกลมๆตรงนี้ได้เลยค่ะทุกคน แล้วก็กดคำว่าตกลงแบบนี้เนาะมันจะกลับมาปักหมุดอยู่ตรงที่แบบเราอยู่ค่ะทุกคน ทีนี้ค่ะเพื่อนๆเราก็ถ่างเข้าไปให้มันใกล้ๆนะคะเพื่อนๆนะพอถ่างเสร็จนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเลื่อนนะคะตำแหน่งนะมาให้มันตรงกับที่ที่เราอยู่ได้เลยค่ะทุกคนอ่ะทีนี้พอเพื่อนๆขยายขึ้นนะคะ มันก็จะละเอียดขึ้นอีกเยอะเลยนะคะอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะขยายนะคะ แล้วก็ปักหมุดให้มันแบบตรงที่สุดนะคะอ่ะอ่ะสมมติอันนี้เพื่อจะขยายให้สุดเลยนะคะ แล้วก็อ่ะปักหมุดให้ตรงค่ะทุกคน สมมุตินะคะว่าอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราแบบ reset โอเค แบบฉันปักหมุดถูกต้องเลยนะคะ ทุกคนนะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดคำว่าเสร็จนั่นเองค่ะ พอกดคำว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆกดบันทึกไปอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะพอเรากดบันทึกค่ะทุกคนหมุดเนี่ยก็จะอยู่ตรงที่ที่เราเนี่ยปักนั่นเองนะคะทุกคนนะมันก็จะถูกต้องแล้วก็แม่นยำขึ้นค่ะทุกคนเท่านี้เลยนะคะเพื่อนๆนะเพื่อนๆก็กดบันทึกได้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะพอเรากลับไปที่หน้าหลักนะคะทุกคนหมุดเนี่ยมันก็จะกลับมาตรงที่ร้านค้าเราแบบตรงมากๆเลยนะคะทุกคนนะอันนี้นะคะก็เป็นวิธีนะคะในการปักหมุดใหม่นะคะในกรณีที่เราปักหมุดร้านค้าของเราผิด หรือว่าปักหมุดบริษัทของเราผิดนะคะเพื่อนๆปักหมุดตามนี้ได้เลยนะคะวิธีการแก้ไขเนี่ยคือง่ายมากๆเลยนะคะก็วันนี้ค่ะพลอยก็มาฝากวิธีการเอาไว้เท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็วันนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย